นี่ดูขอพูดหน่อยนะ ด้วงไม่รู้เว้ยตอนนั้นอะ ด้วงไม่รู้ว่าไอ้บ๊อบคือใคร รู้แค่มันคือบ๊อบด้วงไม่น่าเลือกพูดกับมันเลยอะ ไม่น่าเลยอะ If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one. <laughs> อะไรทำให้เองมาดูแข่งเกมได้ เออ ต้องดูจากดูเกมก็คือเริ่มจากเล่น mobile แล้วเล่นห่วยแตก รู้สึกว่าเล่นยังไงก็ไม่ได้ ก็เลยไปหาดูคนเก่งๆเล่นดีกว่า แล้วพอเราพอเราดูคนอื่นเล่นแล้วเรารู้สึกว่า พอเขาคล่องแคล่วเราก็รู้สึกว่าเราคล่องแคล่วไปด้วย <laughs> แย่ปะคือเล่นเองแล้วสุดจะเดืออะ เล่นไม่ได้เลยต้องดูคนอื่นเล่นนี่ครับ ดูใครคนแรก คนแรกเหรอ เอาคนแรกจริงๆหรือเปล่า ทุกคนจะรู้จักกันไหมนะ คนแรก ด้วงดูเพราะว่าเขามีน้ำเสียงที่เหมือนคุณครูสุขศึกษาตอนประถมลุงแกบอกให้ด้วย แล้วเขาก็ใจดีไม่พูดคำหยาบ ใจเย็น แต่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาโตมากแล้วค่ะ ก็เด๋อไงไม่ได้ดูเด๋อคนแรกดูเด๋อคนล่าสุด ยากเลยนะพอบอกสุภาพใช่แต่ว่า ทุกคนน่าจะไม่ไม่รู้จักไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะรู้จักไหม ใช่ไหมเถอะก็คือเริ่มที่คนที่แบบสุภาพมากๆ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 เขาจะเรียกว่าเป็นนักแข่งไหมก็เขาก็แข่งอยู่นะ พี่เขาอะพี่ โอ้โหไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ดูเปลี่ยนคนเรื่อยๆคิดไม่ออกเลย
เค
มันน่าจะไม่ใช่คนที่ทุกคนแบบรู้จักค่ะ
โอเค
ดูมาหลายปีไม่เคยเห็นนักแข่งสุภาพหรอจริงเหรอแต่คนเนี้ยเคยต้องจะคิดคิดใหม่กี่รอบกี่รอบอะคนนี้ก็สุภาพ แต่พูดชื่อไปทุกคนก็จะอึ้งแล้วก็แบบ ฮะ ยังไงแล้วนะเพราะตอนนี้เหมือนพี่จะเลิกเล่นไปแล้ว ขึ้นต้นด้วยตัว J หรือเปล่าไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยตัว ไม่บอก ใครล่ะบอกมาต้องบอกด้วยเหรอ ขึ้นต้นด้วยตัว R ค่ะ เองทำให้คิดหนักนะเว้ยมันไม่มีก็มันไม่มีอะไร โรนัลโดเหลือเชื่อนะเว้ย เฮ้ยมีคนตอบถูก เฮ้ยเหลือเชื่อนะ ไม่รู้ได้ไงอ่ะ เหลือเชื่อนะโนดาโรดารอ รอดา โคสุภาพเอามือทาบอก ไอด้าโคสุภาพเอามือทาบอก ready แล้วปื้มเด๋อตอนแบบที่ให้ติดติดตามเหรอคะ ลุงจำได้ว่า นั่นลุงน่าจะอยู่ตั้งแต่ช่วงที่เขาใช้คำนำหน้าชื่อเป็นแมท เฮ้ใช่ไหมนะ มีแมทตึ๊ด แล้วก็ แล้วก็ตึ๊ดเฉยๆ แล้วก็ ตึ๊ดมิน แล้วก็แซดตึ๊ด แล้วก็ตึ๊ดจุ๊บ แล้วก็ตึ๊ด แล้วก็แซดตึ๊ดอีกทีหนึ่ง อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ปวดหัวว่ะปวดหัวอะไร ถ้าคนที่รู้ก็รู้ ต้องพูดถึงทำไมคุณรู้เยอะจังอะ ผมก็นั่งดูอยู่ข้างๆคุณนะครับ ตืดตืดนี่คืออะไรบอกคุณทีอ๋อหมายถึงชื่อทำไงมีพี่แชทงงอะ เราพูดไม่เคลียร์ตรงไหนเหรอเอาปากกามาวง อ๋อนึกว่าคำหยาบไม่ใช่คำหยาบครับหมายถึงว่าเป็นชื่อ ตั้งแต่แมทจนแซดโอ้ว้าวถูกครับ เอาอีกแล้วมีคนอกหักเข้ามา มีคนอกหักเข้ามาในช่องครับ ทุกคนชู ยานพาหนะไม่ใช่ดิ ชูพาหนะเอ๊ะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่ยานพาหนะแต่มันคล้ายๆอะอะไรวะ ช่วยด้วย ภาชนะ ชูภาชนะของคุณขึ้นมา มีคนอกหัก มีคนอกหักอยู่ที่นี่ ชูมอเตอร์ไซค์ <laughs> อุ้ยหิวอุ้ยจะตุยจะตุยจะตุย ซิริดังยังดังอยู่ไหมเหรอคะ ไม่นะถ้าเราไม่เรียกอะ Hey Siri Good night
Good night.
ซิริของผมเป็นผู้ชายด้วย ชีวิตเราไม่เหงาอีกต่อไปถ้ามีซิริ ถึงเราโสดเราก็มีคนบอกฝันดีอยู่ดี Hey Siri Good night อ้าวไม่ตอบว่ะ งอนเหรอ ได้แล้วไม่ต้องชวนคุยแค่นั้นโดนมือนะยังเป็นฝุ่นไหวต้องแม่งเท่ากับฝุ่นว่ะเขาไม่เคยไม่ตอบเลยนะเว้ยทำไมครั้งนี้ทำอย่างนี้ต่อหน้าเขาคนน่ะอ๋อตั้งใจจะหักหน้ากันใช่ปะ Hey Siri
ลองลองมองดิกูว่าน่าจะเป็นคนในยาจกเก่านะเว้ย
Good night
ลองเช็ครูปกันหน่อยดิ
Good night.
เลยสักคน
Hey Siri
มึงว่าเหมือนยาจกเก่าปะกูว่า ยาจกนะเว้ย
I love you
เข้มๆอ่ะเสียงเข้มๆด้วยถ้าเป็นยาจกเก่าทรงผู้หญิงทรงเนี้ยผมสีชมพูจะเสียงแบบเสียง
That's sweet.
ขอบใจ
เข้มๆเลยอะ
แล้วไม่บอกรักกลับหน่อยหรอ
กูเคยได้ยินเสียงอยู่
เค จำไว้เธอจำไว้เลย ไม่ต้องไม่ต้องมาคุยกันอีก
ไอ้เหี้ยกูอยู่โกแล้วไอ้สัส
น่าจะมา มาเริ่มเชียร์ได้ไงก็น่าจะเริ่มจากเกมนี้แล้วมั้งคะ
อ้าว เอ็ดดี้มาถึงไมต้าก่อนเฉยเลย
แล้วมีรถขับมาเอ็ดดี้ครับ
ไม่แต่ว่าตอนดูรายการดูแข่งอะไรเงี้ยก็เชียร์ทีมไทยไง
เฮ้ยบวก
ไทยทุกทีมไง
ปิดตาม
นี่ดูขอพูดหน่อยนะ ด้วงไม่รู้เว้ยตอนนั้นอะ ด้วงไม่รู้ว่าไอ้บ๊อบคือใครรู้แค่มันคือบ๊อบด้วงไม่น่าเลือกพูดกับมันเลยอะไม่น่าเลยอะ ไม่รู้ไงก็คือไม่รู้แล้วว่าก็น้องถามเด็กนี่มันถาม แล้ว แล้วก็ไม่รู้มาตลอดนะจนกระทั่งวันนั้นที่แบบว่า ชวนไอ้บ๊อบเข้าห้องนอนเอ้ยหมายถึงแบบชวนเข้าบ้านอะหมายถึงในดิสอะ แล้วพอมันเข้ามาชื่อมันไม่ใช่ไอ้บ๊อบชื่อมันคือชื่อมันอะที่มีชื่อทีมนำหน้าแล้วแบบด้วงหน้าจีนเลยอะ ด้วงซีดเลยอะแบบฮะเหรอ แล้วประเด็นคือด้วงจำเสียงมันไม่ได้แต่ว่าไอชื่อนี้อะ ตอนตอน ตอนแข่งที่เกาหลีครั้งที่แล้วเขาเล่นด้วยกันบ่อยนึกออกใช่ปะ แล้วด้วงก็คือหน้าซีดเลยอะอืมแค่นั้นแหละ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าให้ข้อมูลคนแปลกหน้าแค่นั้นแหละ
เดือดร้อน
แม่งเอ้ย
โปโดนรินครับเจ้าหนูของเราเนี่ยต่อยมินิเข้าหัวไปครับ
จำได้บ๊อบบอกชอบตัวเอ็นด้วงยังไม่รู้ว่าคือใคร
แต่ตอนนี้ได้แค่น็อกนะครับยังซ้ำไม่ได้นะครับเอ็ดดี้
อ๋อตอนที่บ๊อบบอกตัวเอ็นคือด้วงดูรุ่นเก่ามาไงด้วงก็แบบนีโอติก้าเหรอวะใครวะไม่รู้อะ
ยังหน่วงๆตรงนี้กันอยู่ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปครับ
ที่รักทำไมแอร์มันร้อนๆปะ
ทั้งสามทีมครับแอฟริกาฟีกครับ รวมถึงเค
แอร์ร้อนงั้นเหรอ
เอสจี และบุรีรัมย์
แล้วทำไมแอร์มันร้อนจัง เหงื่อตูดออกก็เนี่ย
อืมดูแอฟริกาฟรีครับ
อุ้ยเหลือเชื่อนะ
ที่เปิดแอร์อยู่ไหนอะ
คือแกพยายามเอาตัวรอดออกมาจากที
อะไรของพี่เนี่ย
เอส เปล่าฮะ
แอร์ร้อนมากเลยอะ
พูดอะไรวะ
โอ้แต่ปืนแต่ละคนมันไม่ได้เป็นปืนที่พร้อมจะยิงไกลเลยครับ
ใช่ครับฮันเซียครับ
ไอโบรับจบ
เฮ้ย เวกเตอร์คูณสี่ฮะ
อืม
เหมือนพรหมลิขิตเลยอะลิขิตอะไรอะ
ดู แมวครับ
เซ็ง อยู่เงียบๆมาได้ตั้งนานโถเอ้ย
ร้อนมากเลยอะ
บอกนี่เดียว
รูดเป็นกินไก่น้องไก่แล้ว
ถ้าไม่พูดจะไม่ได้รู้จักเต๋อเลยนะดีแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า จะจะเป็นบอทหรือเป็นโดบอทฆ่า
หมายถึงว่า
ครับผม
เนียนๆไง
ได้ครับขยับเข้า
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
มาชาร์จ
ดูแม่งตัวเนียนอยู่แล้วเนียนหวัดดีหวัดดีพี่
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยสวัสดีครับผม
ได้ยิน
เออ
ได้ยิน
ก็จะได้ได้เนียนๆไง อันนี้มัน
อื้อหือสัตว์
ไม่เท่เลยว่ะ
แม่งรอบคอบเหมือนกันนะทำไปเล่น
หัวใจจังเลยฮะฮันเซียกระโดดออกมาด้านนอก
รอบคอบงั้นเหรอ
ไม่ดีแล้วเนี่ยบุรีรัมย์เองก็ไม่ยื้อนะ
ไอ้ด้าเล่นพี่ด้วงหนักถูกครับ
ก็ฟาร์มต่อครับแล้วก็ถอยกลับมา
ปิ๊งปิ๊งนะ